สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องการ ไปเลือก ชุมนุมของผมกันนะครับว่า ไปเลือกยังไงนะครับ แล้วก็โรงเรียนผมเนี่ยมันมีความวุ่นวายระดับพิเศษนะผมก็วุ่นวายมากเลยนะครับ คือ อย่างนี้นะครับน้องๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ คือการเริ่มชุมนุมของโรงเรียนผมเนี่ยการเริ่มชุมนุมนะ ก็อาจจะเป็นการที่เป็นการต่อแถวนะครับผมซึ่งเป็นต่อแถวกันเป็นต่อแถวอย่างนี้เลยครับ ก็มันจะมีโต๊ะตั้งอยู่กันไปหมดเลยนะครับ ซึ่งแถวเนี่ยมันก็ยาวเหยียดนะครับ ยาวแบบเหมือนหอไอเฟลอะเข้าใจป่ะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะนี่คือครูแล้วก็ครูอยู่ข้างหน้าแล้วผมอยู่ข้างหลังนะครับผมซึ่งผมเนี่ยต่ออยู่ข้างหลังนะครับ แล้วผมเนี่ยชุมนุมผมที่อยากไปก็คือห้องสมุดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าคุณสมบัติการอยู่ห้องสมุดให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ห้องสมุดก็คือร้านเกมขนาดย่อมนะครับ ใช่แล้วนะครับ มันก็คือร้านเกมเลยนะครับเป็นแบบมันมีคอมอยู่ข้างในเกมเลยนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปต่อแถวนะครับ แล้วก็มีอาจารย์นะครับ อาจารย์มาบอกว่า เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้วเนี่ยพวกกูก็ โอ้เสียงโห่แม่งดังมากผลการเรียนผมมันจะเป็นอะไรไหมแล้วก็ผมก็ว่ามาเดินมานั่งร้องไห้เดี๋ยวแถวๆไหนก็ไม่รู้มานั่งเศร้าแหละ แล้วผมเนี่ยก็มากับพี่น้องที่อยู่ม.2กับ2คนนะครับ ผมอยู่ม.3นะครับผมแต่ตอนนั้นนะครับ สีหน้าผมนี่คือตึงมากนะครับตึงเหมือนในภาพเลยนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็เดินกันเลยเอ้ยตระเวนหาชุมนุมทั่วโรงเรียนเลยครับ คือแบบ กูไม่สนใจแล้วว่าชุมนุมไหนจะ ไม่รับกูหรือรับกูแบบว่ากูจะสนใจแค่กูแค่มีชุมนุมอยู่อย่างเดียวก็พอ เอาสิ่งที่กูชอบกลับคืนมานะครับผม แล้วผมเนี่ยก็ไปหาอาจารย์คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไปหาอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์ไม่อยู่นะครับ ผมก็ได้เดินเท้าอีกนะครับ ประมาณ100 ล้านกิโลเลยนะครับผม มาเดินเท้านะครับ แล้วก็ เดินเท้าไปนี่แหละเดินเท้าไปหาชุมนุมต่อนะครับผม ถ้าไม่มีชุมนุมเนี่ย ผมก็ไม่สามารถอยู่ได้แน่นอนนะครับผม นี่ครับจากนั้นเนี่ยผมก็มานั่งเศร้านะครับ นั่งเศร้าอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มานั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเค แต่ผมตอนนี้ผมไม่เอาแล้วนะผู้ชมตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เอาแล้วกูไม่หาแล้วกูยังยอมเก็บศูนย์ยังดีกว่านะครับ ผม กลัวแบบว่าอาจารย์เนี่ยมาเช็คชื่อว่าชุมนุมเองอยู่ชุมนุมอะไรนะครับผมผมไม่เอาแล้วดีกว่านะครับผมโอเค ก็มันอาจจะส่งผลกับการเรียนกูด้วยนะครับ ผมว่าไม่รู้แหละตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดในใจแล้วว่า มันน่าจะส่งผลกับการเรียนกูอย่างแน่นอนเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบโหแม่งแบบไอ้เหี้ยกูหามาเป็นชาติแล้วอะไอ้เหี้ยไม่เจอสักทีไอ้เหี้ยไม่เจอแบบที่กูชอบอะไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยกูมานั่งเศร้าดีกว่าแม่ง ไอ้ใครเจอแบบนี้ก็ เหี้ยโคตรเหี้ยเลยก็ โอเค เราไปปิดเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมบอกเลยคลิปมันสั้นมากจริงๆนะโคตรสั้นเลยนะครับ ก็โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็บ๊ายบายครับผม